สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการเรียนรู้พรรณไม้ภายในสวนพฤกษศาสตร์พระแม่ย่าสุโขทัยค่ะ อี พี ที่สองนะคะ ก็ยังอยู่กับน้องส้มโอเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะพาไปชมพันไม้อะไร เชิญตามมาได้เลยค่ะ
บัวหลวงสีเหลือง จัดอยู่ในวงศ์นีลัมโบนาซีอี ซึ่งทีมวิจัยของไทยได้ใช้เทคนิคใหม่ในการจะปลูกบัวชนิดนี้ให้ได้ในประเทศไทย คือการนำเอาเหง้าบัวไปฉายรังสีแกมมา เพื่อเปลี่ยนสภาพให้สามารถทนสภาพอากาศของเขตร้อนในประเทศไทยได้ ลักษณะของบัวหลวงสีเหลือง คือ มีกลีบดอกที่ไม่ซ้อน รูปรี กลีบสีเหลือง ก้านดอกชูสูงพ้นน้ำ ก้านแข็งมีตุ่มหนามเล็กๆ ใบสีเขียว หน้าใบไม่จับน้ำ เหมือนกับบัวหลวงทั่วๆไปค่ะ
วันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้จากเราไปไม่มากก็น้อยนะคะ ส่วน อี พี หน้าเราจะพาเพื่อนๆไปชมพันไม้อะไร ต้องรอติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ